สวัสดีจ้าเจอรี่
สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
นี่ขนาดใส่แว่นยังหรี่ตาขนาดนี้แล้วเหรอ
โอ้โหคือไม่รู้เป็นไรครับช่วงนี้แว่นมันเริ่มคลิกมองไม่ค่อยชัดครับเวลาจะมองต้องหรี่ตาช่วยถึงทำให้ชัดขึ้นนะครับ
อ๋อพี่ว่ามันมีความรู้สึกว่าเจอรี่เนี่ยกำลังจะต้องมีการเสียทรัพย์เสียเงินนะเนี่ย
ทำไมอะครับ
<laughs> อ้าวมันเป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่ง นี่เจอรี่รู้ไหมว่า
สัญญาณเตือนว่าเราควรตรวจวัดสายตาประกอบแว่นใหม่ นอกจากมีอาการปวดหัวปวดตา เวลาสวมแว่นอันเดิม หรือเลนส์ที่ใช้อยู่มีรอยขีดข่วนจนทำให้การมองเห็นแย่ลงแล้ว การที่เราใส่แว่นตาอันเดิม แล้วต้องหรี่ตามองหน้าจอคอมพิวเตอร์บ่อยๆ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่บ่งบอกว่าค่าสายตาของเราได้มีการเปลี่ยนแปลงจากค่าเลนส์เดิมที่เราใส่อยู่จ้ะ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะเราก็ควรเข้ารับการตรวจวัดสายตาอย่างละเอียดแล้วก็ตัดแว่นใหม่
อื้อฮือแบบนี้นี่เองครับที่เป็นสาเหตุที่พี่พึ่งบอกว่าผมมีโอกาสจะต้องเสียทรัพย์ว่าแต่ว่าแว่นอันนี้ผมก็ใช้มานานเหมือนกันนะครับสงสัยค่าสายตาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเดี๋ยวถือโอกาสไปตัดแว่นใหม่ก็ดีครับ
ไหนๆตัดแว่นใหม่แล้วเนี่ยนะเจอรี่ก็ไปเลือกกรอบแว่นใหม่ด้วยเลยอ๋อเอาแบบดีไซน์เก๋ๆดูทำให้หน้าเราอ่อนวัยปรับลุคใหม่เลย
โอ้โฮไอเดียดีมากเลยครับสงสัยต้องหาจังหวะที่พี่น้ำผึ้งว่างจะได้ให้ไปช่วยเลือกกรอบให้ผมด้วยครับ
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ